กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆวันนี้นะคะเรามาพบกัน EP ที่ 96 ค่ะ น้องโบคนเดิมนะคะ พี่น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ วันนี้นะคะเราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 96 แล้วนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามกันมาถึง EP ที่ 96 แล้ว วันนี้นะคะน้องฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะคะพี่ถ้าสนใจพระองค์ไหนนะคะรบกวนแจ้งหมายเลข EP แล้วก็แอดไลน์หรือโทรมาที่เบอร์นี้ 0992107401 นะคะพี่ น้อง สะดวกรับสายพี่ๆแน่นอนค่ะ ก็ถ้าไม่ได้รับสายเดี๋ยวน้องโทรกลับนะ ก็นี่เลยนะคะ พี่เบอร์นี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะพี่เบอร์นี้พระคู่นี้นะคะ มีคนมาสอบถามหลายคนแล้วน้องไม่ได้ปล่อยนะพี่นะ อันนี้เป็นพระเงินพระตะเพียนเงินตะเพียนทองของหลวงพ่อเงินนะคะ พี่พระ อันนี้เลย ก็ไม่ได้แบ่งให้นะคะ น้องเอาไว้ประดับ กระดานของน้องเนาะพี่เนาะ ก็ EP นี้นะคะมีพระบ้านค่ะ สวยๆเลยนะ บางองค์น้องเอามาวนให้นะคะ พี่เพราะว่า บางองค์ไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ให้ก็เดี๋ยว เรามาเริ่มกันที่องค์แรกทางร้านนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ บวกเพิ่ม 60 บาทจากยอดนะคะ พี่เพราะว่าการเก็บเงินปลายทางมันบวกแวตหรือเปอร์เซ็นต์ชาร์จเปอร์เซ็นต์ของน้องด้วยนะพี่นะ นี่เลยเดี๋ยวไปเริ่มกันที่องค์แรกนะคะ พี่ซูมให้ดูกันใกล้ๆ น้องไม่มีพระไม่มีกล้องส่องพระให้เนาะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆแจ้งพี่ๆทุกท่านนะคะ ถ้าใครที่เก็บเงินปลายทางรบกวนรักษาเครดิตตัวเองนิดนึงนะคะ น้อง สั่งแล้วก็ปิดของน้องแล้วก็รับ พัสดุน้องด้วยที่ส่งไปให้นะคะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ถูกต้องเนาะ เดี๋ยวองค์นี้นะคะ พี่เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะฐาน7ชั้น อันนี้ นิยมเลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะคะ ส่วนมากพระของน้องนะคะ เป็นพระบ้านเก่าสะสมนะพี่นะ เอามาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ ราคาแบ่งปันราคาหลักร้อยค่ะ แล้วก็ พระของน้องนะคะ ราคานี้ไม่มีประกันนะพี่นะ น้องขอแจ้งตรงนี้นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่ CF กับน้องแล้ว น้องไม่มีประกันให้นะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรมาหาน้องเนาะพี่เนาะ น้องไม่ได้ไปโอเค ไม่ได้ไปกดคอพี่ว่าพี่ต้อง F นะพี่ต้องซื้อนะ อันนี้ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วก็โทรมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ นี่เลยนะคะ พี่พิมพ์นี้ค่ะ ฐาน7ชั้นค่ะพระเป็นพระสมเด็จเกศชโยซุ้มสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ซุ้มสวยๆตรงฐานนะคะ มีลักษณะแบบนี้ถ้าต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 นะคะพี่ น้องส่งของทุกวันค่ะ แต่ถ้าพี่ๆโทรมาสักประมาณ 11 โมงเที่ยงไปแล้วเนี่ยน้องตัดรอบแล้วนะพี่นะ เพราะว่าถ้าโทรมาหลังจากนี้คือจะเป็นรอบของวันถัดไปนะคะ แจ้งพี่ๆนิดนึงเนาะ ด้านหลังนะคะ เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ มีพี่ๆหลายท่านเลยถามว่าพระแท้ไหม อันนี้น้องตอบตรงนี้เลยนะคะ ว่าน้องดูพระไม่เป็นนะพี่นะ พระทุกองค์นะคะ น้องกราบไหว้หมดเลยก่อนที่จะลงไลฟ์น้องอธิษฐานหมดเลยนะพี่นะ ก็ของแบบนี้อยู่ที่ใจบางตอนนี้มีข่าวเยอะมากเลย พี่ๆรบกวนดูตำหนิด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าน้องจำตำหนิพระทุกองค์ไม่ได้หมดหรอกนะพี่นะ พระแท้พระจริงน้องไม่รู้เลย แต่ว่าพระของน้องเป็นพระเก่าค่ะ รับรองเลยว่าพระเก่าการันตีความเก่าเลยพี่ อันนี้ของจริงน้องบอกเลย น้อง อัดคลิปมาถึง EP ที่ 96 เนี่ยพี่น้องบอกเลยว่า หนูอยากให้พี่ๆอ่ะคอมเมนต์นิดนึงว่าพระที่ได้ไปจากน้องตรงปกทุกรูปทุกองค์เก่าๆเช่าไปบูชาหรือเช่าไปปล่อยต่อพี่ไปต่อได้แน่นอน 100% น้องการันตีเลยนะพี่นะ น้องซื่อสัตย์จริงใจแน่นอน 100% ซื้อง่ายขายคล่องโทรมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องเลยนะพี่นะ ซื้อเยอะซื้อมากซื้อหลายองค์น้องก็ลดให้สามารถทิ้งและคอมเมนต์ไว้ได้เลยว่า จริงไหมถ้าไม่จริงคอมเมนต์มาเลยว่าไม่จริงแต่ถ้าจริงรบกวนคอมเมนต์เลยพี่ถ้าไม่จริงน้องจะโทรหาพี่เลยยกหูโทรหาพี่เลยพี่โทรมาหาน้องได้เลยคุยกันได้นะพี่นะน้อง ขอแค่โอเคบางท่านนะคะน้องส่งน้องใช้ใจเอาใจแลกใจ ให้เครดิตกันบางท่านนะคะคือโลกช่วงแรกน่ารักมากเลยอันนี้น้องไม่ได้กล่าวหาหรือกล่าวว่านะคะพี่ๆก็ น้องอยากให้รักษาเครดิตตัวเองนิดนึง พี่ให้ใจน้องให้ใจ น้องส่งของให้ทั้งๆที่พี่ยังไม่โอนน้องก็ส่งให้เหมือนกันนะแต่ว่าแบบนี้ก็คือกรณีนี้ไม่มีแล้วนะพี่นะน้อง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็คือถ้าพี่โอนน้องถึงจะส่งให้เนาะโอเคนะนอกจากเก็บเงินปลายทางนะคะถ้าไม่สะดวกโอนก็แจ้งได้เลยว่าเก็บเงินปลายทาง บอกเลยว่าคุยง่ายอยู่แล้วนะพี่นะองค์นี้ค่ะองค์ที่2ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อตะกั่วค่ะ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะคะพี่เนื้อตะกั่วนะคะพี่อันนี้ปี2545นะ2545นะคะตอนนั้นถ้า2545นี่น้องได้5ขวบเองนะพี่นะ ปัจจุบันนี้อายุ27แล้วนะคะ26 27แล้ว ก็20ปีได้แล้วนะคะพี่องค์นี้ นี่เลยเป็นเนื้อตะกั่วค่ะพี่วัดจุฬามณีนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะจังหวัดสมุทรสงครามนะคะพี่ด้านข้างค่ะต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์มาหาน้องได้นะพี่นะ ถ้าใครที่สะดวกนัดรับก็แจ้งได้ถ้านัดรับต้องแจ้งกันล่วงหน้าประมาณ2วันถ้าแบบว่า นัดรับได้ไหม มาที่นี่ที่นี่ที่นี่ก็คือน้องแจ้งก่อนนะว่าน้องไม่มีรถเลยมีแค่มอเตอร์ไซค์คันเดียวค่ะแจ้งตรงนี้ก่อนเพราะว่าน้องทำงานประจำตอนนี้ก็คือต้อง มีคนพาไปก็คือแฟนขับรถด้วยเหมือนกันแต่ว่ารถที่แฟนขับก็คือเป็นลูกจ้างเขาอีกทีหนึ่งนะพี่นะ ขอแจ้งพี่ๆนิดนึงนะคะ ถ้านัดรับได้ค่ะให้ระบุวันมานัดก็คือนัดกันล่วงหน้า3วัน5วันอะไรแบบนี้คือเราคุยกันได้องค์นี้น้องเปิดที่900นะพี่นะ900บาทกระดานนี้900บาททุกองค์ค่ะน้องปล่อยราคานี้ ไปกันต่อองค์ที่3นะพี่นะ บางท่านก็ต่อแบบโอ้โห400ได้ไหม500ได้ไหมน้องจะบอกว่าแบบบางทีก็โอเคแบ่งปันให้ก็ได้แต่ถ้าอันไหนมันสวยจริงๆอ่ะพี่น้องว่าพระน้องสวยทุกรูปทุกองค์ที่น้องเอาลงเลยนะพี่นะ เพราะว่าพระน้องเป็นพระเก่าถ้าพี่เอาไปอ่ะบางทีพี่กดจนน้องโงหัวไม่ขึ้นเลย ไปกันที่3องค์ที่3เนาะพี่เนาะเป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะพี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่องค์นี้นะ เปิดที่900บาทเช่นกันค่ะพี่ เหรียญหล่อโบราณนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นของหลวงปู่บุญนะคะพี่ วัดกลางบางแก้วค่ะด้านข้างนะคะตรงหูเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะถ้าต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 ค่ะน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะพี่นะแอดไลน์มาคุยกันได้ขอรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาหาน้องได้ องค์นี้เปิดที่900บาทเช่นกันนะพี่นะ องค์ที่3ไปกันต่อองค์ที่4นะคะพี่องค์ที่4ปิดตาหลวงปู่โตค่ะวัดประดู่ฉิมพีเก่าๆสวยๆเป็นปิดตาพิมพ์เล็กนะคะพี่องค์นี้สีดำนะคะ ด้านข้างค่ะ นี่เลยซูมกันให้ดูใกล้ๆน้องใช้กล้องส่องผาไม่เป็นต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะแต่น้องพยายามที่จะซูมให้เห็นเนื้อใกล้ๆรายละเอียดใกล้ๆเลยนะพี่นะ ถ้าภาพไม่ชัดรบกวนดูตั้งค่าใน YouTube นะคะพี่ว่า ตั้งค่าความชัดของภาพประสิทธิภาพสามารถตั้งค่าได้ใน YouTube นะพี่นะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปไว้ด้วยนะคะทุก ติดตามน้องไว้นะคะพี่ๆถ้าน้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลย นี่เลยนะคะพี่องค์นี้ค่ะ ปิดตาหลวงปู่โตค่ะวัดประดู่ฉิมพี บางท่านถามว่าแท้ไหมอันนี้น้องไม่แน่ใจนะพี่นะพี่ๆดูตำหนิได้เลยตามที่น้องลงให้ดูนะคะพี่ราคานี้ไม่มีประกันนะคะพี่900บาท900บาทนะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ นี่เลยเปิดที่900บาทนะพี่นะ ถ้าเก็บเงินปลายทางค่ะบวกเพิ่ม60บาทนะจ๊ะพี่จ๋าไปกันต่อองค์ที่5ค่ะพี่องค์นี้เลยบอกเลยว่าสวยใครได้ไปนะโอ้โหบอกเลยว่า โชคดีมากแล้วก็อาจจะเป็นพระของพี่ที่ท่านรอพี่อยู่เนาะก็วันนี้เอาเหรียญ ห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทวดค่ะนี่เลยด้านหลัง ค่ะด้านหน้านะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะด้านหลังเป็นหลวงพ่อทิมค่ะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆเลยแบ่งให้900ค่ะราคานี้เคาะเลย900บาทงดต่อนะคะพี่องค์นี้น้องไม่ให้ต่อนะ บางคน โอ้โหเหรียญนู่นนี่นั่นคือพี่คะน้องพระมันเก่าพระมันสะสมอะเนาะก็ตามสภาพค่ะพี่ยิ่งเก่ายิ่งขลังยิ่งเก่ายิ่งสวยรายละเอียดยิ่ง คือเขาถึงบอกของโบราณอะ มันจะมีคุณค่า มันจะมีคุณค่าก็คือต้องใช้ระยะเวลา ใช้กาลเวลาเป็นตัวกำหนด บางท่านบอกว่า โอ๊ย องค์เนี้ยปลอม เคยมีคนมาเม้นคลิปน้องว่า โอ๊ย องค์เนี้ยปลอม น้องไม่แน่ใจว่าคนที่ปลอมคือคนที่เม้นหรือพระของน้องนะพี่นะ เขาไม่รู้ น้องไม่รู้ว่าเขามีเจตนาอะไร แต่พระที่น้องลงทุกรูปทุกองค์น้องกราบไหว้หมดเลยนะพี่นะ น้องโบบารมีพระเครื่อง เดินตรงตรงนี้ด้วยความสัจจะจริงใจและซื่อสัตย์กับพี่ๆค่ะ ใครโอนเงินเกินน้องก็โอนคืนนะคะ พี่ไม่มีแบบ โอ๊ย โอนเงินมาขอบพระคุณมาก ไม่โอนคืนไม่ใช่น้องนะพี่นะ น้องบอกเลยว่าน้องซื่อสัตย์และจริงใจค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องพูดเพราะอีกต่างหากนะพี่นะ องค์นี้น้องแบ่งให้ที่900บาทจ้ะพี่จ๋า900นะพี่นะ องค์ที่5นะคะพี่ รายละเอียดนะคะ สามารถทักมาหาน้องได้เลย 0992107401 ค่ะพี่ หลวงพ่อทิมค่ะด้านหลัง เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลย ไปกันต่อเลยนะพี่นะ องค์นี้ค่ะ องค์ที่6ค่ะ พระท่ากระดานจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เนื้อตะกั่วสนิมแดงค่ะ อันนี้เป็นพุทธคุณ พุทธคุณนะคะ พี่บอกเลยว่าคงกระพันชาตรีน้องหาข้อมูลมาแล้ว ถ้าขอรูปภาพเพิ่มเติมก็คือสามารถแอดไลน์มาหาน้องได้ เดี๋ยวน้องถ่ายรูปให้ดู แต่เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะ อันนี้มีน้ำหนักอยู่นะคะ พี่น้ำหนักก็คือแบบพอจับแล้วมันรู้สึกหนักมือพี่ๆหลายท่านนะคะ ถามว่าพระมีน้ำหนักไหมแบบอย่างบางองค์พระมีน้ำหนักไหมบางทีน้องไม่รู้ว่าแบบน้ำหนักของพระแต่ละองค์ต่างกันไหมแต่อันนี้ก็คือพอจับแล้วมีน้ำหนักแน่นอนเพราะเขาเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะ นี่เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดที่900ค่ะ ราคาคุยกันได้นะพี่นะ น้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดเนาะ ไปกันต่อนะคะ พี่องค์ที่7ค่ะพี่ พระพุทโธน้อยค่ะ แม่บุญเรือนค่ะ แม่ชีบุญเรือนนะ องค์นี้เลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยค่ะ วัดอาวุธวิกสิตาราม บางพลัดกรุงเทพค่ะ อันนี้สร้างราวๆปี2494เนาะโอ้โหนานมาก แต่เขาเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องดูก่อน ความเก่า มีอะไรติดมาด้วย <laughs> นี่เลยนะพี่นะ เดี๋ยวโอเค อันนี้เป็น พระท่ากระดานนะคะพี่ เอ้ยโอสิอันนี้เป็น พระพุทโธน้อยแม่บุญเรือนค่ะ อันนี้แม่ชีบุญเรือนนะพี่นะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ พี่เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้นะ แบ่งให้900บาทนะพี่นะ องค์ที่7นะคะ อันนี้ปี2494อันนี้2566แล้วโอ้โห เป็นพระเนื้อผงแบบนี้อัดอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะ พร้อมห้อยคอนะคะพี่ ถ้าไม่ชอบก็สามารถแกะกรอบไปเลี่ยมทองได้นะคะ ไปกันต่อเลยพี่อันนี้เลย เก่าเลย ปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบค่ะ เนื้อผงคลุกรักค่ะพี่ อันนี้เก่าๆเลยนะพี่นะ เก่าแบบนี้ ไม่เก่านี่แบบ ไม่ได้ละ คือมันเก่าจริงๆห่วง ก็คือถ้าไม่ชอบกรอบสามารถแกะกรอบออกได้แต่ความเก่าอะพี่น้องอยากให้แบบให้เขาอยู่อย่างนี้ ถ้าพี่ไปเลี่ยมกรอบเพิ่มอีกก็ได้นะพี่นะ ความเก่าของเขานะคะ ความขลังนะคะ บอกเลยว่าองค์นี้ยืนหนึ่งเลย สวยค่ะ องค์นี้นะคะก็เปิดที่ 900 บาทเช่นกันค่ะ ปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบค่ะ พี่ปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะ ทุกครั้งที่พี่ CF พระนะคะรบกวนแจ้ง EP น้องนิดนึง แล้วก็แจ้งหมายเลขพระด้วยนะคะ เพราะว่าน้องจำพระไม่ได้ทุกองค์เนาะพี่เนาะก็เห็นใจตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นคนที่พูดได้อธิบายได้แต่ว่าความจำแบบรายละเอียดพระเยอะมากน้องชื่นชมพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่แบบจำได้ทุกจุดอะ จริงๆเก่งกันมากๆเลย เขาต้องบอกถ้าเรารักเราชอบอะไรแล้วเราใส่ใจกับอันนั้นอะ คือมันจะได้มันจะดีเลย ถ้าเราทำได้มันจะดีมาก วันนี้น้องก็อัดคลิปมาถึง EP ที่ 96 แล้วฝากกดติดตามน้องไปเรื่อยๆนะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะพี่นะน้องมีพระบ้านเก่าๆมาให้พี่ๆที่เลือกชมเพราะแบบบางทีคนส่วนมากก็คือคุณตาเขาเป็นคนเล่นพระเก่าอยู่แล้วนะคะ บางท่านก็เอานึกไม่ออกมาอีกแล้วมาที่บ้านเอาพระมาให้ตาน้องอีกแล้ว ตาน้องก็เอามาเลยจ้า เป็นฟิลนั้นไปจ้ะ ไปกันต่อนะคะ พี่ก็ องค์ที่ 9 นะคะ EP นี้องค์ที่ 9 เอ๊ะเหมือน องค์ที่ 9 ค่ะ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ แต่เหมือนห่วงเขาแบบเป็นแบบนี้นะคะพี่ เอ๊ะห่วง น้องไม่แน่ใจว่าแบบมันเป็น เหมือนห่วงเชื่อมแต่ว่าเหมือนห่วงแบบอันเนี้ย อันนี้นะคะพี่เหรียญห่วงเชื่อมค่ะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 18นะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเปิดที่900 บาทนะคะพี่ นี่เลย อันนี้ก็คือเหมือนผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะ ด้านข้างค่ะ หลวงพ่อทิมค่ะพี่ ใบหน้านูนแบบนี้นะคะ พี่ด้านข้าง เปิดที่900ค่ะราคาคุยกันได้นะพี่นะน้องโบบารมีพระเครื่องซื้อง่ายขายคล่องอยู่แล้ว พี่ๆจะบูชาไปเก็บบูชาไปปล่อยบูชาไป อะไรอธิษฐานในใจเอานะ ก็ น้องก็รอพี่ๆมา CF นะคะ องค์นี้เปิดที่900 บาทเช่นกันนะ ไปกันต่อองค์ที่ 10 ค่ะ ตอนนี้น้องอัดคลิปเป็นเวลา5 ทุ่มนะคะพี่ๆน้องทำงานประจำด้วยเนาะตอนนี้5 ทุ่ม บอกเลยว่าปังไม่ไหวเพราะต้องอัดแล้วตอนเช้าก็คือลงคลิปเพราะว่าถ้าอัดตอนเช้าน่าจะไม่ทันเพราะต้องทำงานด้วยนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่10นะพี่นะเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมค่ะเขมโกปี2536อันนี้เนื้อทองแดงนะคะพี่อันนี้ก็20กว่าปีได้นะ ด้านหลังนะคะพี่เป็นรูปหนูแล้วก็เมษานี่2537ลำปางนะคะพี่รุ่นวิทยุสมัครเล่นค่ะองค์นี้นะคะ ปล่อยกันที่900ค่ะอันนี้เป็น หลวงพ่อ เกษมค่ะ เหรียญระฆัง เปิดที่900บาทเช่นกันนะพี่นะถ้าต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้จ้ะนะ ได้นะจ๊ะพี่จ๋าโอลินเริ่มพันแล้วตอนนี้ <laughs> พูดมากด้วยซะด้วยนะ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยเนาะพี่เนาะที่ยังกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องตอนนี้ผู้ติดตามพุ่งขึ้นทุกวันเลยนะพี่นะไปกันต่อเลยนะคะพี่องค์ที่11นะคะเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่เก่าๆเลยพี่องค์นี้ ปี2537เนื้อทองแดงค่ะพี่ขา ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วเคาะมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ 0992107401 พี่เบอร์นี้เบอร์เดียวนะพี่นะอันนี้เลย นี่ด้านข้างนะคะเป็นแบบปั๊มนูนแบบนี้นะพี่นะ เป็นเหรียญปั๊มนูนนะคะตรงห่วงนะคะเก่าๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะด้านหลังค่ะพี่12สิงหา2536องค์นี้นะพี่นะ สวยๆเลยค่ะ มีลูกค้าแอดไลน์มาเด้ง <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่ม โอเค ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรน้องเลยนะพี่นะซื้อง่ายขายคล่องอยู่แล้ว ใครที่เล่นไลน์ไม่เป็นนะคะมีลูกมีหลานให้เขาทำไลน์ให้เพื่อที่จะได้ส่งรูปภาพให้กันได้นะพี่นะบางท่านแบบโอเคยกหูโทรมาปิดเลยเพราะว่าน้องพยายามที่จะลงรายละเอียดให้ชัดเจนที่สุดนะพี่นะองค์นี้น้องเปิดที่900บาทเช่นกันนะคะ องค์สุดท้ายของ EP นี้ค่ะพี่จ๋าองค์สุดท้ายของ EP นี้นะเป็น พระยอดธงหลวงพ่อโสธรนะ องค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะอยู่ในกรอบค่ะถ้าไม่ชอบกรอบสามารถแกะกรอบออกได้นะจ๊ะพี่จ๋าน้องโบบารมีพระเครื่องมาเอาพระบ้านมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะอันนี้เป็นพระยอดธงแล้วก็มีตอกคำว่าโสธรนะคะ ก็เอามาแบ่งปันให้เช่าบูชากันนะน้องซูมให้ดูใกล้ๆจมูกปากตาแล้วก็ท่านั่งนะคะนี่ตรงฐานนะคะตอกคำว่าโสธรค่ะพี่ขาตรงนี้นะคะเป็นใต้ฐานน้องให้ดูใกล้ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ถ้าไม่ชอบสามารถไปแกะกรอบออกได้นะคะแล้วก็เลี่ยมท้องหรือพี่ๆสะดวกที่จะแบบ เลี่ยมแบบไหนสามารถเอาไปเลี่ยมตามใจชอบได้เลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะน้องมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด12รูป12องค์ถ้าสนใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ น้องรับสายอยู่แล้วทุกๆวันนะพี่นะ บางครั้งโทรมาถ้าไม่รับสายบางครั้งอาจจะติดประชุมเพราะน้องทำงานประจำด้วยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องค่ะ ดูมาถึง EP ที่ 96 นี้สุดยอดมากกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มันใจฟูมากๆพี่ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีและขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ